สวัสดีครับ สวัสดี FC กา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นหลังเกมนะฮะสำหรับ match week ที่ 8 นะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษผ่านมาแล้ว 8 เกมครับ สิ่งที่ทุกคนได้เห็นก็คงจะมีหลายเรื่องครับที่มีความแตกต่างไปจาก ซีซั่นก่อนนะครับบางทีมฟอร์มแรงจากฤดูกาลที่แล้วปีนี้ฟอร์มตกอย่างน่าเหลือเชื่อ บางทีมฟอร์มงั้นๆจากซีซั่นก่อน ปีนี้เอ้ยทำไมดูดีจังเลยนะครับคือตอนนี้8เกมแรกเนี่ยเราก็คงได้เห็นแหละว่ามันมีอะไรที่มันแตกต่างไปจากซีซั่นที่แล้วบ้างนะครับและนี่คือประเด็นที่ผม ไปหยิบไปจับมาจากสื่ออังกฤษนะครับแล้วนำมาเล่าสู่กันฟัง มี10ประเด็นสำคัญมากๆนะครับหลังจากที่ผ่านมาแล้ว8เกมแล้วโฟกัสไปที่ match week ที่8เนี่ยแหละนะครับอะไรบ้างครับที่สื่ออังกฤษเขามองกัน เดี๋ยวเราไปว่ากันนะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เป็นก่อนชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์จานตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของอีกา Channel ครับเพราะว่าที่นี่อีกา Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปเริ่มกันที่ประเด็นแรกครับ เกี่ยวข้องกับหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สครับ ผ่านมาแล้ว8เกมแล้วจบในเกมที่8ด้วยความพ่ายแพ้ของหมาป่าแห่งเมืองมิดแลนด์ สิ่งที่สื่ออังกฤษ เฝ้าจับตาก็คือถ้าวูฟ เล่นได้เพียงแค่นี้คุณคือเต็งหนึ่งในการตกชั้นเลยครับ ผลงานของวูฟในปีนี้สำหรับในเวทีพรีเมียร์ลีกเนี่ย วูบเลยครับโอ้โหน่าตกใจมากเฮ้ยเล่นอะไรครับเนี่ย แพ้เอาแพ้เอาสะกดคำว่าชนะยากมากเหลือเกินคือมันแตกต่างไปจากในฟุตบอลถ้วยอะ คาราบาวคัพเนี่ย ทาง วิกตอร์เปียร่ากุนซือของหมาป่าแห่งเมืองมิดแลนด์เฮ้ยนำพาทีมเข้ารอบแต่ในเวทีพรีเมียร์ลีกเนี่ย8นัดที่ผ่านมา คุณเสมอแค่2นอกนั้นแพ้ครับ ตอนนี้จมบ๊วยนิ่งมากครับ ไม่มีสัญญาณที่จะกระเตื้องนะครับสัญญาณชีพทำท่าว่ายังคงไม่ฟื้นง่ายๆแล้วภาพรวมดูแย่ด้วย เสียประตูมากสุดในลีกสร้างโอกาสได้น้อยที่สุดในลีก ทำประตูได้น้อยที่สุดในลีก แล้วผลงานนอกบ้าน ก็ยิงประตูชาวบ้านชาวช่องได้ยากมาก 4 นัดที่ผ่านมาในเกมนอกบ้านยิงได้แค่เม็ดเดียว โอ้โหถือได้ว่าวูบอย่างชัดเจนนะครับคือเป็นทีมที่แบบ กว่าจะได้1คะแนน เลือดตาแทบกระเด็นครับผมบอกเลยว่าตอนนี้มีเสียง จากแฟนวูฟในโลกโซเชียลบอกว่าก็คงจะต้องยอมรับสภาพ เพราะว่าการปล่อยมาริอุส คุนย่าให้กับแมนยูการขายรายานเอ็ดนูริให้กับแมนซิตี้อันนี้ส่งผลกระทบในแง่ร้ายเต็มๆครับ วูฟไม่เหมือนเดิมครับแล้วถ้ายังเป็นแบบนี้เราคงจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลง ในตำแหน่งกุนซือของหมาป่าแห่งเมืองมิดแลนด์ วิกตอร์เปร่าคงจะหมดพละกำลังในการกอบกู้สถานการณ์ของทีมที่กำลังยากลำบากอยู่ในขณะนี้ ทีนี้เราไปดูประเด็นที่ 2 ครับ Nottingham Forest คิดถูกแล้วครับที่ต้องปลด แอนสปอสเตโคกลูเพราะว่าไม่ไหวจริงๆจริงๆแล้วเนี่ย Forest พลาดนะครับที่ไป แยกทางกับทางนูโน่เอสปิโตซันโต ตอนที่มีกุนซือนูโน่เอสปิโตซันโตอยู่ในทีมเนี่ย shape เกมการเล่นของ Forest ดูดีนะครับตัวนักเตะก็เข้าอกเข้าใจในเนื้องานของโค้ชครับแต่พอเปลี่ยนจากนูโน่มาเป็นป่าแอนส์เนี่ยโอ้โหคนละเรื่องเลย นักเตะปรับตัวไม่ได้ นะครับนักเตะกับตัวบอสตัวเจ้านายเดินกันไปแบบคนละทิศคนละทางครับ ไม่มีความเป็นทีมเวิร์คครับ มันก็เลยอย่างที่เห็นครับว่า เส้นกราฟชีวิตของ Forest มีแต่เสรวันเตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลงครับจนกระทั่งฟางเส้นสุดท้ายขาดทันทีในเกมที่ Forest โดนคาบ้านด้วยน้ำมือเชลซีพักครึ่งครับ เจ้าของสโมสรของ Forest ไม่ได้อยู่ในสนามแล้วเขาเด้งออกจากเก้าอี้แล้วไปที่ห้อง ส่วนตัวของเขาทันทีแล้วหลังจากจบเกม ไม่ถึง 20 นาที Forest ตัดสินใจไล่แอนส์ ปอสเตโคกลูนะครับมีเวลาทำงานน้อยมากครับน้อยจริงๆแล้วก็มันก็สมเหตุสมผลครับคือทีมสเปซสปะมากเหลือเกินไม่มีสัญญาณบวกใดๆทั้งสิ้นนะครับก็เลย เด้ง แอนส์ ปอสเตโคกลูแล้วตอนนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่ในขณะนี้นะกำลังจะเซ็นสัญญาร่วมงานกับชอนไดส์คุ้นๆไหมฮะชอนไดส์อดีตกุนซือของทางเบอร์ลี่และอดีตบอสใหญ่ของทางท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตันนี่ ตอนชอนไดส์เนี่ยคุมเบอร์ลี่อันนี้ไม่ธรรมดานะเขาพาทีมเล็กๆอย่างเบอร์ลี่ไปเล่นฟุตบอลยุโรปยูโรปาลีกได้ นี่คือฝีมือของเขานะครับแล้วตอนมาอยู่กับทางเอฟเวอร์ตันเนี่ยนี่ก็สร้างชื่อนะแฟนบอลทอฟฟี่เนี่ยต้องชมชอนไดส์นะครับยกเครดิตให้เขานะถ้าไม่มีเขาเนี่ยเอเวอร์ตันตกชั้นไปแล้วนะครับชอนไดส์พาเอเวอร์ตันอยู่รอดปลอดภัยทั้งที่โดนตัดคะแนนจากกฎ PSR คงสถานะทีมพรีเมียร์ลีกได้ แม้ว่าในภาพรวมของทีมจะมีปัญหารายล้อมรอบด้าน ดังนั้นเขาเองก็มีความสามารถ ที่ดีคนหนึ่งในวงการนี้นะครับ ผมเชื่อว่าด้วยสไตล์ของชอนไดส์เนี่ยที่เน้นความรัดกุม เน้นความปลอดภัยเป็นหลักเลย ก็น่าจะเหมาะกับ Forest เหมือนกันนะครับ เอาตัวรอดก่อนในซีซั่นนี้ แล้วซีซั่นหน้าค่อยว่ากัน แต่ถ้ายังใช้แอนฟอสเตโคกลูต่อเนี่ยบอกเลยว่าไม่รอดแน่นะครับ ถือว่าถูกต้องแล้วที่มีการเปลี่ยนตำแหน่งกุนซือ ทีนี้เราไปดูประเด็นที่ 3 ครับ ประเด็นที่ 3 คือนิวคาสเซิลนะ นิกวอลเทอร์มาเดอร์ ไม่ปรับตัวเลยเหรอครับ ตอนนี้แฟนบอลนิวคาสเซิล ผมเชื่อว่าแฟนบอลนิวคาสเซิลไม่ได้คิดถึงอเล็กซานเดอร์อีซากแล้วนะอเล็กซานเดอร์อีซากที่ตอนนั้นเนี่ยพยายามจะรั้งตัวว่าเฮ้ยอย่าไปเลยอยู่กับทีมต่อเถอะร่วมสร้างทีมในโปรเจกต์นี้ต่อดีกว่าเพื่อน ไปอยู่กับลิเวอร์พูลทำไมนะครับ โอเคยกเว้นว่า ได้ค่าตัวมาแบบปฏิเสธไม่ได้สุดท้าย ก็ต้องจากลากันไปอีซากไปอยู่กับทางลิเวอร์พูลนิวคาสเซิล ไปดึงตัวนิกวอลเชอร์มาเดอร์แย่งมาจากบาเยิร์นมิวนิกนะพอมาปุ๊บเนี่ยโอเคมันมีเครื่องหมายคำถาม เครื่องหมายคำถามตัวโตเลยว่าเฮ้ย จากเด็กหนุ่มฝั่งเยอรมันเล่นในลีกบุนเดสลีกาเยอรมันกับทางสตุ๊ตการ์ดมาอยู่ที่พรีเมียร์ลีกเนี่ยเฮ้ยมันเพียบไปด้วยเสือสิงห์จริงราดน้าไหวหรือเปล่าเจ้านิก สุดท้ายแล้วเจ้านิกวอลเทอร์มาเดอร์ไม่ต้องเสียเวลาในการปรับตัวใดๆทั้งสิ้นครับ แจ้งเกิดได้เร็วมาก แล้วยิงประตูได้แบบทุกรูปแบบ หัวก็ได้เท้าขวาก็ดีเท้าซ้ายก็แม่น บนพื้นก็เฉียบลูกกลางอากาศก็แข็งแกร่งมีแบบช็อตโชว์ไขว้เหนือเหนือในเกมล่าสุดยิงจุดโทษก็ยิงแบบโอ้โห made in เยอรมันตอนนี้8เกมที่เล่นให้กับนิวคาสเซิลซัดไปแล้ว5ประตูดูสิครับ อาศัยเวลาในการปรับตัวอย่างไรล่ะครับไม่ต้องเลยฮะเข้ามาแล้วใช้งานได้ทันทีและแจ้งเกิดแบบเต็มตัวแล้วกลายเป็นอาวุธอันตราย ที่แฟนบอลนิวคาสเซิล ปลาบปลื้มมากครับทุกคนลืม นักเตะสวีเดนที่ชื่อว่าอเล็กซานเดอร์อีซัก ไปหมดสิ้นแล้วครับ นี่แหละครับคือประเด็นที่น่าสนใจมากของทางนิวคาสเซิลที่สื่อเขาจับตามอง ทีนี้เราไปดูประเด็นที่4ครับ ทีมจากแดนใต้บอร์นมัธเนี่ยเก่งมากนะครับในเรื่องของการปั้นดินให้เป็นดาว หลายๆคนเข้ามาแบบ no name แต่ออกไปแบบซูเปอร์สตาร์แล้วบรรดาทีมยักษ์ใหญ่เนี่ยก็ต้องยอม ปริ้นสตังค์มาซื้อตัวนักเตะจากบอร์นมัธครับเห็นไหมครับดีนเฮาเซนไปอยู่กับเรอัลมาดริดซาบานยี่ไปอยู่กับทางเปแอสเช และหลายคนถูกยักษ์ใหญ่เนี่ยจรดจดจ้องตลอดซัมเมอร์จนกระทั่งในปีนี้ครับบอร์นมัธได้สตาร์ดวงใหม่ครั้งหนึ่งครับเงิน13ล้านยูโรที่บอร์นมัธยอมจ่ายให้กับลอริยองทีมในลีกฝรั่งเศสเพื่อแลกตัวเอลีจูเนียร์ครูปิ เอลีจูเนียร์คูปริเป็นกองหน้าดาวรุ่งวัย19ปี เป็นกองหน้าชาวฝรั่งเศสที่สร้างชื่อในลีกเดอร์สนะครับลีกรองของฝรั่งเศสกับรอดิยอง ซีซั่นก่อนลงเล่นให้กับรอดิยองไป 30 เกม ยิงไป 22 ประตูนะครับเป็นดาวซัลโวประจำลีกเลย บอร์นมัธเห็นแววซื้อมาดีกว่า ยอมจ่ายให้รอดิยอง 13 ล้านยูโร 7 นัดแรกเนี่ย เราโอเคเราเห็นแล้วว่าเอลีจูเนียร์ครูปีเนี่ย เป็นตัวสำรองใช่ไหมมีเวลาไม่เกิน 15 นาที นะครับก็มีแววอยู่หน่วยก้านใช้ได้ดูดีเลยทีเดียวแต่หลังจากที่เอลีจูเนียร์ครูปิเนี่ย ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงโอ้โหไอหมอนี่ไอเด็กคนนี้มันไม่ธรรมดาว่ะเก่งเกินวัยว่ะเป็นเด็กที่มีของและต้องใช้ก็ไม่แปลกครับที่อันโดนีอิราโอราถึงจะกล้า ปล่อยให้เอลีจูเนียร์ครูปิได้ลงสนามเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกในวัยเพียง 19 ปี แล้วเจ้าหนุ่มคนนี้ ยิงประตูได้ด้วยครับ ทำ2ประตูจากการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงพรีเมียร์ลีกครั้งแรก และเป็น2ประตูจาก โอกาสในการยิงทั้งหมด2ครั้ง เรียกได้ว่าคมกริบเหลือเกินจำชื่อนี้ไว้ครับเอลีจูเนียร์ครูปิ บอลหมัดนี่สเกลโคตรดีนะครับ ไปกันต่อประเด็นที่5คริสตัลพาเลซครับ ต้องยอมรับว่า โอลิเวอร์กลาสเนอร์ ถือว่าเป็นทีมที่เดินหน้าด้วยระบบถูกต้องไหมครับแต่ก็ต้องยอมรับมากๆเช่นกันว่า คริสตัลพาเลซในซีซั่นนี้ฤดูกาลนี้ ขาดกองหน้าตัวเป้าอย่างชองฟิลิปส์มาเตต้าไม่ได้ครับ การที่คริสตัลพาเลซมีมาเตต้า ค้ำอยู่หน้าเป้าประจำการคอยไล่ล่าตะข่ายให้กับทีม มันนำมาซึ่งความอันตรายนำมาซึ่งความน่ากลัวนะครับนำมาซึ่งความปั่นป่วนจากฝั่งตรงข้ามที่ต้องมารับมือกับกองหน้าที่ดีมากๆอย่างมาเตต้าต้องยอมรับเลยว่าช่วงปี2ปีที่ผ่านมาเนี่ยมาเตต้าพีคมากนะครับพีคจนกระทั่งติดทีมชาติไปแล้วทีมชาติฝรั่งเศส แล้วเมื่อ 14 ตุลาคมที่ผ่านมาในช่วงพักเบรกทีมชาติเนี่ยมาเตต้าเองก็ยิงประตูเป็นประตูแรกในนามทีมชาติฝรั่งเศสได้นะครับมีความมั่นใจเต็มที่แล้วตอนนี้เขากลายเป็นสไตล์คนหนึ่งของทีมชาติฝรั่งเศสไปเรียบร้อยพอมาเล่นกับทางคริสตัลพาเลซเนี่ยเขาก็ยังฉายแววฉายความเป็น top form ต่อเนื่องนะครับแล้วเกมล่าสุดเราก็ได้เห็นแล้วว่าพาเลซเนี่ย แม้ว่าจะโดนบ้องหรรษาแผงฤทธิ์ก็ตามทีแต่ภาพรวมในสนามของมาเตต้าต้องบอกว่าดีมากๆนะครับดังนั้นการขาดมาเตต้าในอนาคตข้างหน้าอาจจะทำให้พาเลซขาดใจก็เป็นได้ นี่เป็นประเด็นที่สื่ออังกฤษเขา จับจุดสำคัญมายังทีมลอนดอนแดนใต้นะครับไปกันต่อประเด็นที่ 6 ครับ แอสตันวิลล่ามาแล้วครับเกมล่าสุดบุกไปควัก 3 แต้มที่เล้าไก่ของสเปอร์นะครับโอ้โหวิลล่าเริ่มมาแรกๆนี่เราก็เป็นห่วงเหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขุมกำลังของสิงห์ผงาดดูดีกว่าหลายๆทีมซึ่งถ้าหากว่า อูไน เอเมรี่เจอกับจุดที่ลงตัวผมก็เชื่อลึกๆเหมือนกันว่าอูไน เอเมรี่จะสามารถผลักดันแอสตันวิลล่าให้กลับมาอยู่ในจุดที่ควรจะยืนอยู่ได้สุดท้ายก็เป็นเช่นนั้นจริงๆนะครับแล้วที่น่าสังเกตก็คือการที่ตัวรุกอย่างเอมิเลียโน บวนเดียเนี่ยกลับมา top form อันนี้ถือว่าทำให้วิลล่ายกระดับการเล่นในเกมรุกได้ทันทีนะครับ ซีซั่นนี้เอมิบวนเดียกลับมาอยู่ในทางเลือกที่ดีมากๆของอูไน เอเมรี่ สามารถลงเล่นได้อย่างสม่ำเสมอสภาพร่างกายดูดีขึ้นกว่าเดิมมากๆแล้วก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่สามารถสร้าง Impact ให้กับทีมในช่วงเวลาที่ทีมต้องการใครสักคนในการสร้างสรรค์โอกาสในการทำประตูทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมอย่างย้อนกลับไปในเกมกับฟูลแลมนะครับเขาลงสนามชนะตัวสำรองเขาแอสซิสต์ได้เขายิงประตูได้นะครับถือว่า ฟอร์มดีมากเจอกับเฟเยนูร์ดฟุตบอลถ้วยก็ยิงประตูเกมล่าสุดเจอกับสเปอร์ก็เป็นนักเตะที่ยิงประตูชัยให้กับแอสตันวิลล่าบุกไปควัก3แต้มดังนั้นการมีเอมิบวนเดียกลับมา top form นั่นคือเรื่องที่สิงห์ผงาดได้รับผลประโยชน์เต็มๆเพราะว่าสิงห์ผงาดต้องการนักเตะแบบนี้ นักเตะที่สร้างสรรค์โอกาสการทำประตูได้อย่างต่อเนื่องแบบนี้ครับ ประเด็นที่ 7 ครับ ไปกันที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับตอนนี้แฟนผีเป็นยังไงครับ รู้สึกอย่างไรบ้างเมื่อคุณไม่ต้องมา กังวลไม่ต้องมาเครียดไม่ต้องมาคิดว่าเฮ้ยเกมวันรุ่งขึ้นหลังจากจบเกมนั้นๆเนี่ยจะมีคอนเทนต์อะไรบ้าบอจากโอนาน่าหรือไม่พอโอนาน่าจากไปคุณเห็นไหมโอ้เส้นกราฟชีวิตของ แมนยูดูดีขึ้นทันทีในตำแหน่งผู้รักษาประตูไม่ต้องเป็นห่วงใดๆแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เซเนลลาเมนกลายเป็นขวัญใจคนใหม่ของบรรดาแฟนผีทุกหัวระแหงไปแล้วนะครับเซเนลลาเมนครับลงเฝ้าเสา2เกมให้กับแมนยูอุ่นใจขึ้นเยอะเลย เกมล่าสุดเนี่ยเป็นเครื่องตอกย้ำคุณภาพในตัวเขา ลูกที่ ไม่ควรเสียเขาก็ไม่เสีย จังหวะที่ไม่ควรผิดพลาดเขาก็ทำได้ดีมากๆมีช็อต super save ไหมมี ลูกเรียดที่เซฟยากๆจากอเล็กซานเดอร์อีซักเขาก็เซฟได้ ออกไปตัดบอลลูกกลางอากาศเขาก็กล้าหาญเพียงพอไม่มีข้อผิดพลาดใดๆรับอยู่มือรับอยู่หมัด มีจังหวะเซฟ5ครั้งนะครับถือได้ว่าภาพรวมดูดีมากเป็นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์สำคัญที่ทำให้แมนยูได้3แต้มที่ Anfield ครั้งแรกในรอบ9ปี ดังนั้นเมื่อ ไม่มีข้อกังวลละอันนี้จบไปแล้วนะฮะ ผู้รักษาประตูแนวรับถือว่าใช้ได้แดนกลางเดี๋ยวต้องเลือกเอาว่าคอบบี้เมนูจะลงสนามเมื่อไหร่ยืนคู่กับบรูโน่ยังไงนะครับข้างหน้าก็คาดว่าน่าจะดีขึ้นกว่าเดิมดังนั้นไอ้จุดอ่อน ที่มันย่ำแย่มากๆในช่วงปี2ปีที่ผ่านมานะได้รับการแก้ไขแล้วนะครับ ก็ขอแสดงความยินดี กับแฟนผีด้วยนะครับที่ได้ผู้รักษาประตูที่ไว้ใจได้สักทีหนึ่งเซเนลัมเมนอาจจะไม่หวือหวา ดูจะไม่ค่อยสร้างคอนเทนต์แต่ อันดับแรกที่ต้องมาคือ play safe ปลอดภัยไว้ก่อนแล้วเขาทำมันได้แบบนั้น ไปดูประเด็นที่8ครับ อาร์เซนอลครับ อาร์เซนอลตอนนี้มีความเป็นทีมมากนะครับ สื่ออังกฤษยกนิ้วโป้งให้เลยคือความเป็นทีมช่วยกันเล่นช่วยกันไล่ช่วยกันวิ่งนะครับทำทุกอย่างเพื่อผลลัพธ์ที่ดีให้กับทีม เน้นหลักๆเลยคือชนะชนะและชนะ และที่สำคัญเลยนะครับทีมเวิร์คของอาร์เซนอลนำมาซึ่งทุกคนช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการสร้างโอกาสในการจ่ายบอลในการทำแอสซิสต์รวมไปถึงในการยิงประตูคุณเห็นไหมครับนับรวมทุกรายการเนี่ยถ้าใครได้ดูเกมอาร์เซนอลนะแล้วไล่ดูเรื่อยๆจะเห็นได้ว่านักเตะอาร์เซนอล สามารถทำประตูได้แทบทั้งหมดแทบทั้งทีมยกเว้นดาวิด รายา แนวรับทำได้ครับแนวรับทำประตูเหรอ ริคาโดคาราฟิโอรีก็ทำประตูมาแล้วยูเลียนชิมเบอร์ก็ทำประตูกาเบรียลมาคาเดียก็ทำประตู แดนกลางแหละขยับขึ้นไปมีมิเกลเมริโนทำประตูดิเคนไรส์ก็ทำประตูมาตินซูบิเมนดี้ก็ทำไปแล้ว2ประตูแนวรุกเนี่ยทำได้ทั้งหมดเลยวิกตอร์เยคเรสบุกโยซาก้า กาเบรียลมาติเนลลี่กับทอสซาก็ทำไปคนละ3ประตูละเอเซ่มาแล้ว1ประตูเห็นไหม นะครับทุกคนโฟกัสมุ่งมั่นเต็มที่ในการทำประตูนี่แหละครับเขาเรียกว่าทีมเวิร์กที่ดี ประเด็นข้อที่9ครับไปกันที่เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ ปีนี้ แมนซิตี้ น่าจะคาดหวังสูงได้ครับมุมมองของสื่ออังกฤษบอกว่าตราบใดเออร์ลิง บรอลท์ ฮาแลนด์ยังไม่แผ่วยังไม่ผ่อนยังไม่พักในเรื่องของการยิงประตูแมนซิตี้สามารถคาดหวังได้ครับ แล้วตอนนี้คือเป็นปีที่เออร์ลิง บรอลท์ ฮาแลนด์ top form ครับยิงประตูติดต่อกันได้ต่อเนื่องจริงๆครับ อย่างเกมล่าสุดเนี่ยเขาทำคนเดียว2ประตูในการเอาชนะเอเวอร์ตัน2-0จากโอกาสพอเขาได้โอกาสแบบเหน่งๆจังๆเนี่ย ฮาแลนด์ไม่ปล่อยให้โอกาสนั้นหลุดลอยไปต่อหน้าต่อตา เขาทำมาได้ครับเพื่อนส่งมาให้เขาฉีกตัวเองออกมาแล้วก็กระโดดขึ้นโหม่งและยิงประตูอะไรแบบนั้นนะครับถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเป็นช่วงเวลานาทีทองเป็นช่วงเวลาที่แบบกำลังทำมาหากินเลยแหละสำหรับเออร์ลิง บรอลท์ ฮาแลนด์ในเรื่องของหน้าที่ตัวเองนะยิงประตูต่อเนื่องแบบนี้นับถึงตรงนี้นะครับ11เกมทั้งทีมชาติและสโมสรเนี่ยเออร์ลิง บรอลท์ ฮาแลนด์ยิงไปแล้ว20ประตูนะครับ11เกม20ประตู คุณดูฟอร์มของฮาแลนด์สิครับและนี่คือช่วงต้นซีซั่นเท่านั้นครับ ดังนั้นแมนซิตี้คาดหวังสูงเลยครับ เออร์ลิง บราท์ฮาแลนด์กำลัง top form แต่ องค์ประกอบส่วนอื่นๆคุณก็ต้องดีตามด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะหวังพึ่งพาแต่ฮาแลนด์คนเดียวเท่านั้นมันไม่ได้อย่างน้อยคุณมีแกนนำแล้ว คุณต้องเดินหน้าต่อไปพร้อมๆกัน ประเด็นสุดท้ายครับประเด็นสุดท้าย ปิดจบที่ลิเวอร์พูลเลย ตอนนี้ผมไม่รู้แล้วครับว่าคุณอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยคิดอะไรอยู่ ลังเลแค่ไหนสับสนแค่ไหนแต่สิ่งที่เขาต้อง ตัดสินใจอย่างเด็ดขาด นะครับคือต้องให้โอกาส เฟเดริโก เคียซ่าแบบเต็มๆจริงๆเนี่ยเคียซ่าเขาเป็นนักเตะที่พร้อมอยู่แล้วโอเคในช่วงหนึ่งอาจจะมีร่างกายที่เปราะบางร่างกายที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่เคียซ่าดูเหมือนว่าเขาพร้อมเต็มสูบพร้อมเต็มที่พร้อมที่จะลงสนามได้แบบทุกวินาทีแต่ขอหน่อยว่าปล่อยให้เขาได้ลงเล่นแบบเอ้ยมันไม่ใช่แค่ว่าอีก10นาทีก่อนจะหมดเวลาอีก15นาทีก่อนจะหมดเวลาลงเล่นไปเต็มเกมเลยออกสตาร์ทตั้งแต่วินาทีแรกไปเลยลองดูสัก 3-4 เกมต่อเนื่องเพราะว่า5ประตูที่ผ่านมาของลิเวอร์พูลเนี่ยเคียซ่ามีส่วนร่วมกับประตูไปแล้วถึง4ครับทั้งวันที่ชนะเซาท์แฮมป์ตัน 2-1 วันที่เริ่มแพ้มาเรื่อยๆเนี่ย5เกมที่ผ่านมาเคียซ่ามีส่วนร่วมกับประตูไปแล้วถึง4ลูกนะครับอย่างเกมชนะเซาท์แฮมป์ตันเคียซ่าจ่ายไป2เม็ด วันที่แพ้คริสตัลพาเลซ 2-1 เคียซ่าเป็นคนยิง และเกมล่าสุดเนี่ยที่แพ้แมนยู 2-1 เคียซ่าเป็นคนจ่ายจุดประกายความหวัง แต่วันที่แพ้เชลซี 2-1 เคียซ่าเป็นสำรองและไม่ได้ลงส่วนวันที่แพ้กาลาตาซาราย 0-1 เกมยุโรปเคียซ่าไม่มีชื่อ นะครับเห็นไหม ว่าความสำคัญของเคียซ่าก็มี สิ่งที่เขาต้องการตอนนี้คือโอกาสในการลงเล่นเต็มเกม นะครับกุนซืออาร์เนอร์สล็อตต้องให้แล้ว บางคนฟอร์ม drop บางคนฟอร์มตก คุณต้องยอม drop บ้างยอมให้นั่งบ้างแล้วเปิดโอกาสให้เคียซ่าได้ลงสนามแบบเต็มเกมบ้างและที่สำคัญในเวลาที่เคียซ่าลงสนามสิ่งที่เขาไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยก็คือในเรื่องของ passion ในเรื่องของความมุ่งมั่นในเรื่องของการวิ่งจนสุดทางวิ่งลุยทุกจังหวะนี่คือ character ที่เด่นชัดมากๆของเคียซ่าบางที ช่วงสถานการณ์แบบนี้สถานการณ์ที่ยากลำบากของลิเวอร์พูลต้องการนักเตะอย่างเคียซ่าเนี่ยแหละครับ คอยจุดประกายความหวังในสนาม นั่นคือสิ่งที่สื่ออังกฤษเขามองกัน นะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เป็นก่อนชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์จานตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางกับ Channel ครับเพราะว่าที่นี่กับ Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ